สวัสดีนักนเรียนวัุกโคนมือค่ะจะมาเรียนวิชาพื้นฐานสั้นหมหนึ่งหรือสั้นมันธยมปีที่หนึ่งเป็นอีพีที่หนึ่งเนาะวทเทียนที่อาจารย์จะนํามาสอนมือนี้หวังว่าจะถลิกใจทุกๆคนโดยเฉพาะัางพอบ้านแม่บ้านที่ต้องทาความสะอาดเนาะเพราะวทเทียนมือนี้จะค่อนข้างไปทางแนวนั้นหลายก่อนที่จะเข้าสู่บทนเทียนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามอาจารย์เ้อเพื่อเป็นกาลังใจให้ อาจารย์นี่ให้คิดดีๆแบบนี้ต้าไฟหรือจะคอมเมนต์ให้สนใจใน,น้อยๆอยู่ไปริ่งนี่งกได้เนาะจะเป็นทารขอบใจใหลายๆพืเนีานของเขาข้อที่หนึ่งการทำความสะอาดเครื่องไภายในเรือนที่เห็ดด้วยหวายและไม้ไผ่ควันเห็ดแนวใดคำตอบควันเห็ดคือโต๊ะตังเปียงตู้เครื่องประดับต่างๆ ควรไส้ไม่ปัดขนไก่ปัดุูนออกเสร็จด้วยผ่าแห้งผ่าไส้ผ่าเปียกจะเห็นให้เกิดเสื้อลาถ้ามีหอยเปื้อนหลายให้เสร็จด้วยน้ำส้มสายชูผสมน้ำอุ่นแล้วขัดด้วยขีเพิงถ้าต้องการให้เครื่องหวายไม่ขึ้นให้ใส้ฟองน้ำจุ่มน้ำหรือน้ำเกลือบิดผ่าแพ้ให้มากแล้วเซ็ตถูให้ทัว่ว และคัดถูบริเวณที่เปื้อนนั่นลหลักลือข้อที่2การทำความสะอาดเครื่องใช้ที่เปื้อนด้วยยางาไหมน้ำมันเคเนเนรื่องขาควรเหตุใดคุณนั้เงนน้องคนไหเนเคยทำความสะอาดเกี่ยวกับพวกนี้ปอข้ามาเป็นคำตอบเลยวิธีทำความสะอาดก็คือควรทำความสะอาดด้วยน้ำมันพืช และน้ำมันเอกซางในบริเวณที่มันเปื้อนน้ำหมกยางหมักไหมหรือว่าน้ำมันเครื่องเนาะมันก็จะเห็นเหตุพวกยางหมึกไหมหรือน้ำมันเครื่องหันออกตอไปข้อที่สามการทำความสะอาดเครื่องไส้ภายในเหือนที่เหตุด้วยพลาสติกถ้าเปื้อนด้วยไขมันควรพิจารณวไดคำตอบของเขาคือควรเหตุคือ ใส่น้ำอุน่นผสมสบู่ให้การทำความสะอาดในการทำความสะอาดเนาะก็คือเขาต้องเอาน้ำอุน่นหั่นเป็ดผสมกับสบู่แล้วเอามาเช็ดปา,าจุ่มมาเช็ดเช็ดถูๆบอลที่มันเปื้อนไขมันเดือว่าใส่ล้างใส่ฟองล้างถ้วยะอะไรเนาะล้างพลาสติกบอลที่มันเปื้อนบอลนั้นไขมันก็จะออกพอ่อไปคำถามข้อที่สี่ เพื่อนโดยทั่วไปมีส่วนประกอบที่สําคัญคืออย่างเดหลันเคยสังเกตบอว่าเพือนหลักๆแล้วส่วนประกอบที่สําคัญที่ขาดบอได้เม่นมีอย่างเดคํอว่าเบรน้าแข็งคำตอบข้อที่สีมีส่วนประกอบสําคัญคือเพดานฝาเฮือนประตูฟองเอี้ยมพื้นเพือน พวกนี้เป็นส่วนประกอบที่สำคัญในการสร้างเคือนเนาะต่อไปข้อที่5การทำความสะอาดประตูหรือฟองเยี่ยมแก้วให้สดใสดีควันเห็ดเห้่าใดการทำความสะอาดควันเห็ดถือพัดขีฝุ่นออกก่อนใช้แจ้หนังสือพิมพ์จุบน้ำเช็ดถูทำความสะอาดหรือใส่ผ้าจุบน้ำยาทำความสะอาดแก้ว เพียงเันานี้นาอตูหรือปองเยี่ยมแก้วของเขาก็จจะสดใสและสะอาดต่อไปข้อที่หกการทำความสะอาดประตูหรือปองเยี่ยมไม้ให้สะอาดควันเห็ดแนวใหนคำตอบของเขาคือควันเห็ดคือปักขีดฟุน่นออกกรอไ้ผาดจุบน้ำมิดมากเพราะให้เปียกหรือแหงหลายเช็ดถูทำความสะอาด รับเพื่อนหลายเหยื่ไส้ผ่าจุกน้ำสบู่เร็จถูกกอนจึงซส้ผ่าจุกน้ำสะอาดเร็จถูเสร็จอีกเถื่อนึงหนาะมันก็จะเหตุให้การทําความสะอาดประตูหรือปงเยียมที่เป็นไม้แห่งสะอาดขึ้นแต่แตกต่างจากการทําความสะอาดประตูหรือปองเยี่ยมที่เป็นแก้วเนาอมันจะมีความต่างกันต่อไปข้อที่เจ็ดการทําความสะอาดเคื่อเคื่อนที่เหตุด้วยเพื่อนสีมังหรือ On, พื้นหินอ่อนควันเห็ดแนวไหลคำตอบคือควรเห็ดคือขวดฉีฟูนออกด้วยฟอยใส่น้ำธรรมดาถูกรอนแล้วจึงใส่น้ำยาขัดพื้นหรือน้ำผสมสบู่เซ็ตถูถ้ามีคราบเปื้อนหลายให้ใช้แปรงขัดพื้นและล้างบริเวณเปื้อนออกด้วยน้ำสะอาดใส่ผ้าสะอาดและเซ็ตให้แห้งทันที คำถามข้อที่แปดข่าพื้นเือนูด,ด้วยสยัหยางเขาต้องทำความสะอาดแบบไหนคำตอบก็คือควันขวดขีดฟูนออกให้หมดใไ้ผ่าจุกน้ำบิดมากๆเ็ดถูทำความสะอาดให้ทั่วระวังยาให้น้ำเปียบพื้นสัอย่างหลายเกินไปเนาะเพราะว่าจะเห็นให้สีมันร่อนได้อันนี้เป็นวิธีทำความสะอาด างานที่ปูด้วยศาสตร์ยางห้องระบาดระวังไว้เนื้บรสันตสาีาสตร์ยางเฮเขาปูหันจะจะล่อนออกไปต่างปะเทศให้มันเก่าไว้คำถามพอที่เก้าวิธีทำความสะอาดเครื่องใส้ประเภทเงินต้องเข็ดแวนวใดต้องใส้ประเภทเงินโว่าจะเป็นแหวนเงินใส่ทองเงินหรือว่าขันเงินหรือว่านี่อย่างก็ะถามแต่ที่เขตดด้วยเงินเนาะเงินตีฮะนะ เอามาเบื่งว่าการทำความสะอาดให้มันามน้ำต้องเห็ดแับไหต้องเห็ดคือขันโอใส่แอลใส่แขนใส่คอที่เห็ดด้วยเงินควันใสเศษผ้าจุกน้าหมักน้ำผสมน้ำสบู่หรือหน้าหมักขามเปียกผสมขีดเทาคัดถูแล้วจึงล้างด้วยน้ำสะอาดเสร็จใหแห้งพอด้วยถุงยาง บ่ให้อากาศเข้าได้จะเห็นให้เครื่องเงินเป็นสีดำอันนี้เป็นเคล็ดลับเนบาะหวังว่าทุกคนจะได้ใส่เพราะว่า,วามีหลายหลายคนนิยมใส่เครื่องเงินใส่ได้ทั้งใส่คอแล้วก็ตุ้มหูหรือว่าแหวนที่เป็นเงินเลยเด้ออันนี้ต่อไปคำถามข้อที่สิบการคัดเครื่องใส่ประเภททองเหลืองหรือทองแดงต้องเห็นแนวไหนอันนี้จะเป็นประเภททองเหลืองกับทองแดงเนาะ ต่างกันบว่บาจะเป็นใสแอท้องเหลืองใสแอท้องแดงหรือว่าขันท้องเหลืองท้องแดงก็มีวิธีอาทำความสะอาดหรือว่าคัดเพลงมันต่างกันจบเรือนอเนาะเขามาเบิ่งกันข้อที่สิบต้องเค็ดคือขันโอใสอ่แอลใส่แขนที่เค็ดด้วยท้องเลืองหรือท้องแดงควันไส้น้ามะขามเปีบเบยกคัดถูถ้ายยางให้เครื่องท้องมีสีเววว้า ควรใส่น้ำยาคัดท้องคัดซ้ำอีกเถื่อหนึ่งหลังจากที่ของใส่น้ำมะขามเปียกคัดถูทำความสะอาดไปรแล้วพอมนึงเนาะถ้าใครอยากให้มันงามขึ้นแต่ควรจะใส่น้ำยาคัดท้องคัดซ้ำอีกเถื่อหนึ่งก็จะหให้เบิง้งคือแบบขันเงินขันท้องขันท้องขันท้องแดงของเขาเนาะก็คือจะสะอาดละกัน เบิงใหม่เลยตลอดเวลาเนาะบวกเก่าจะเครืองต่อไปข้อที่11การทำความสะอาดเครื่องใช้ประเภทเคลือบด้วยสีวันเฮดแนวใดมาเบรงกันวันเฮดคือยางเชนเครื่องเสียงโทรภาพผัดล้มโมกที่มีโครงสร้างเคลือบด้วยสีวันไส้ผ่าแห้งกับสารทำความสะอาดเชน น้ำยาคัดสีสนิทน้ำหรือฟุนเซ็ทผูโดยบ่ดต้องใส่น้ำผัดเปื้อนหลายให้ใส่ผ้าจุบซับน้ำสบู่และบิดผ้าให้แห้งทำความสะอาดก่อนจะทำความสะอาดต้องถอดปลั๊กเสียบไฟฟ้าออกทุกครั้งอันนี้เนาะก็คือเวลาเขาทำความสะอาดเขาควรใช้น้ำยาคัดสีสนิทน้ำหรือว่าฟุนเจ็ดผูโดยที่ บต้องใส่น้ำเขามหมายก็คือเอาบต้องใส่น้ำละผสมให้ผ่าทีเขาเซ็จทำความสะอาดให้มันเปียกหลายเอาจุ่มน้ำสบู่เขาควรบิดให้มันแหมหรือว่าให้มันมาดหลายๆคนแหละบ่ให้มันมีน้ำยดเนาะเพราะว่าเวลาเขามาทำความสะอาดตัวเครื่องเสียงโทราภาพเนี่มันจะเห็นให้เครื่องเสียงโทราภาพเสียหายไฟสดสะนั้นเขาควรใส่ผ้าทีมัดมากหรือว่า ควันบิดให้น้ามันออกหลายๆให้มันแห้งกว่านะให้มันแห้งก่อนทาจึงจเอามาทําความสะอาดเพียงเท่านี้พวกเครื่องเสียงคุณภาพเทาก็ะจะมีความสะอาดได้แล้วต่อไปข้อที่12เป็นข้อสุดท้ายของเทาในมอนี้วิธีการทําความสะอาดเครื่องไส้ประเภทที่เพ็รด้วยแก้วต้องเพ็รแนวไหญอันนี้เป็นเครื่องไส้เดอร์โบเมนประตูแก้วออียง เราใส้ที่บพะเพตที่เห็ดด้วยแก้วมีอย่างไงมีจอกมีบอแล้วคีะยังมีอีกลหลายๆยางของเบิร์นกันต้องเพ็ดคือถ้วยสามจอกที่เห็ดด้วยแก้วควรล่างด้วยน้ำผสมน้ำส้มสายชูอัตราส่วนน้ำส้มสายชูก็คือหนึ่งส่วนต่อน้ำสามส่วนแซปะไว้หน่อยหนึ่งแล้วน้ำขึ้นวามตากลมในถขง ให้แห้งซึงให,ใหม่ถึงบอนที่ฮ้อนอข้อมถ้วยข่มวางไว้หลังจากล้างถ้วยแล้วเนาะเพื่อให้น้ำมันไหลลงมาให้มันแห้งโดยโบต้องเซตเครื่องแก้วจะเหตุให้แก้วใสแวววาวผ้าห้างใสผ้าเช็ดจะเหตุให้แก้วโบใสอันนี้เป็นวิธีล้างจอบแก้วให้สะอาดอากาศาบ่มีหอยเป็นจังไดทุกข้อที่อาจารย์นำมาเมื่อนี้ คิดใจทุกคนหรือบอหวังว่าจะเป็นประโยชน์แกทุกคนสามารถทำความสะอาดสิ่งต่างๆได้สำหรับมือนีีก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามอาจารย์เธอ้อสำหรับมือนีขอขอบใจ